ที่สำคัญนักวิ่งสวยๆเยอะแยะ ผมพูดดังไม่ได้
อะไร
อะโอ้โห
โอ้ได้ยินนะ
พูดดังไม่ได้มาเลยเห็นไหมใครยังไม่เคยมาวิ่งที่เวียงจันทร์ International Half Marathon นะครับ แนะนำให้มาครับ บริหารจัดการดี สนามดี วิ่งง่าย ตอนนี้อยู่ที่เวียงจันทร์สปปลาวครับ เราจะมางานวิ่งต่างประเทศครั้งแรกครับ Vientiane International Half Marathon นะครับ จัดที่เวียงจันทร์สปปลาว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่างานวิ่งที่ประเทศลาวจะเหมือนที่ประเทศไทยไหมอ่าไปกันเลย เดี๋ยวเดินเข้าไปรับ bib กันก่อนครับ ไปไปดูกัน โอเค เจอแล้วครับที่รับ bib คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ วันนี้วันเสาร์เราจะวิ่งพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ แถวไม่ยาวนะครับ รับ bib เราก็ใช้อ่าพาสปอร์ตเรานี่แหละครับ รับได้เลย โอเค ตรงนี้คือจุดรับ bib นะครับ เราก็เอาพาสปอร์ตเรามาเพื่อจะเช็คว่าเรามีรายชื่ออยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้เบอร์มาครับ ก็จะจดเบอร์ให้แบบนี้นะครับ เราวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล ก็มารับ bib ตรงนี้เลย งานนี้ ยี่สิบเอ็ด กิโลทั้งสองคนครับ
จะลงห้าอยู่กะจะลงห้าอยู่
ไม่ได้
ร่างกายไม่พร้อม
มาถึงต่างประเทศจะวิ่ง ห้า กิโลเพื่อ โอเค ขอบใจ โอเค ขอบใจ เสร็จแล้วครับ รับ bib เร็วมาก แล้วก็ไปดูงานเอ็กซ์โปกัน โอเค มารับเสื้อครับ เช็ค bib เสร็จก็มารับเสื้อตรงนี้ อ่า ได้เสื้อแล้ว ได้ขนมด้วย
กระเป๋าแล้วก็ของแจกอาจจะได้พรุ่งนี้นะคะ
ก็จะกลับมาจากพรุ่งนี้ โอเค โอเค ขอบใจ
ไม่นอนคืน
โอเคครับ ฟังคนบ่นไปละอ่ารับ bib เสร็จเรียบร้อยครับ จะบอกว่าการรับ bib แป๊บเดียวนะ ใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาที
ไม่ยาก
บริหารจัดการดีนะครับ แต่ก็เรากำลังมาที่ลาวใช่ไหม เราไม่ได้เอาเจลมาครับ หาซื้อเจลไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาแตงโมแตงโมกินในสนาม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้าตีสี่ครึ่งครับ ไปเลย
The next day.
ตอนนี้ตีสามครึ่งครับ เราตื่นกันตั้งแต่ตีสองครึ่ง เตรียมตัวออกไปวิ่งนะครับ สตาร์ทตอนตีสี่สามสิบเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักประมาณสองกิโลก็น่าจะไปถึงที่หน้างานสักประมาณตีสี่แล้วก็เราวิ่งตีสี่สามสิบครับ ไปเลย ตีสาม ห้าสิบครับ
ตีสามห้าสิบ
เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์สักประมาณห้านาทีก็จะถึงจุดปล่อยตัวไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ก่อน โอเค เรามาถึงจุดปล่อยตัวแล้วครับ ที่ลานวัดธาตุหลวงนะครับ ทางซ้ายก็คือสภาของประเทศลาวนะครับ ตรงนี้เป็นลานใหญ่มากจบได้อ่อนแน่นอน ข้างหน้านู่นก็คือจุดปล่อยตัวครับ โอเค งานนี้เราใส่เสื้อเพจมาวิ่งกันด้วยนะครับ ถึงแล้วครับ หน้างานตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ห้านาทีละ อีกแป๊บเดียวจะปล่อยตัวละคึกคักแล้วครับตอนนี้ จริงก็นักวิ่งคนไทยก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยววิ่งไปน่าจะได้ทักกัน สู้ไม่สู้ ไม่ซ้อมจะพร้อมทุกสนาม
อ่านักเล่นทุกคนพยายามแล่นเข้าใจกลางโค้งนะนะประตูโค้งนะแล่นเข้าใจกลางโค้งประตูโค้งนะ และเข้าใจกลางโค้งประตูโค้งสำหรับจุดผ่านจุด point เช็คแรกเนาะไปช่วยดู
ปล่อยตัวแล้วครับ ปล่อยตัวแล้ว นักวิ่งประมาณ เก้าร้อยกว่าคนนะครับ เราจะใช้เวลาวิ่งประมาณชั่วโมงครึ่ง นอกนั้นเดิน นะครับ ไปไปไปตอนนี้เพิ่งเริ่มปล่อยตัวนะครับ แล้วเราก็วิ่งมาถึง จุดไฮไลท์แรกของประเทศเราครับ ประตูชัย สักประมาณ กิโลครึ่งนะฮะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า
ยังค่ะ
ยังยังไหวอยู่เพิ่งกิโลครึ่งเอง อันนี้แค่จุดไฮไลท์จุดแรกนะครับ ของงานวิ่งงานนี้ประตูชัยที่ประเทศเราครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์ โอเค จุดให้น้ำจุดแรกสองกิโลเมตรครับ ไปไปไป โอเค วิ่งผ่านมาสองกิโลแล้วครับ เหนื่อยแล้ว จริงๆก็เป็นสนามรถที่ไม่ยากนะครับ เพราะเป็นถนนเรียบๆนะตอนต้นนะสองกิโลแรกยังถนนเรียบๆอยู่วิ่งอยู่ใน เวียงจันทร์อยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเพิ่งสองกิโลเองเหลืออีกตั้งประมาณยี่สิบกิโล กิโลเมตรที่สี่นะครับ อมรี เวียงจันทร์
อมรีเวียงจันทร์
ไป
นี่คือเวียงจันทร์ไม่ใช่วังเวียง
ถึงจุดอมรีก็จะวิ่งเลียบ
พูดถึงว่าอมรีเวียงจันทร์นั่นก็ใหญ่นะ
แม่น้ำโขงนะครับ อืมโรงแรมใหญ่โรงแรมใหญ่
เท่ากับอมรีบ้านเราเลย
ใช่ใช่โอเค เราก็จะวิ่ง เลียบแม่น้ำโขงไปอีกสักระยะนะครับห้ากิโลครับ ตอนนี้ใช้เวลาไปสี่สิบสามนาทีพอดี ช่วงนี้ก็จะวิ่งเลียบแม่น้ำโขงไปเรื่อยครับ อากาศยังดีอยู่
ร้อน
ร้อน เริ่มร้อนแล้วใช่ไหม เราตั้งใจที่จะจบประมาณสามชั่วโมงนะครับ ใช่ไหมไหวปะ
ได้
ตอนแรกกะว่าจะจบจะวิ่งสองชั่วโมง ที่เหลือเดินเอา <laughs> ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ตามแผนครับ ตามแผนก็สามชั่วโมงนะตอนนี้ผ่านไปสี่สิบสามนาทีห้ากิโล ไปต่อครับไปต่อ
สิบกิโลเมตรโค้งสวยทั้งหน้าเลยเด้อ สวยเลย
ตอนนี้เราจะวิ่งผ่านอนุสาวรีย์นะครับ ผมจำไม่ได้ครับ ชื่อว่าอะไร แต่เขาบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์ ที่เป็นผู้ก่อตั้งประเทศลาวนะ บุคคลผู้ซึ่งเป็นคนก่อตั้งประเทศลาว ข้อมูลมาแบบนี้ ถ้าผิดยังไง แก้ผมด้วยนะครับ นี่กองเชียร์ลาวธรรมดาที่ไหน นี้วิ่งมาครบหนึ่งชั่วโมงครับ ได้ระยะไปเจ็ดกิโลก็ตามแผนพอดี ถ้าจะวิ่งให้จบ สามชั่วโมงก็ถ้า วิ่งชั่วโมงเจ็ดกิโลก็สามชั่วโมงเป๊ะพอดี โอเค วิ่งเลียบแม่น้ำโขงครับ แต่ก็ไม่เห็นอะไรมันมืดอยู่
มืดอยู่แต่เช้าอยู่
ถ้าเช้าเช้าสว่างสว่างก็น่าจะเห็นสวยๆ
ตีห้ากว่า
โอเค ครบเจ็ดกิโล เจลหนึ่งซอง เติมพลังเติมพลัง อร่อยไหม
อืม
ไม่อร่อย
อืม
ไม่อร่อยก็ต้องกิน เติมพลังไปก่อน เดี๋ยวหมด
ไม่เหมือนของสีส้มที่เคยกิน
อันนี้อร่อยกว่าสิ กินให้หมด กินให้หมด เติมพลังไปก่อน เดี๋ยวกิโลที่สิบสี่กินอีกหนึ่งซองนะ
อือหือ
กองเชียร์กองเชียร์ม่วนๆเลย น้อยเดียว อีกน้อยเดียวกลับตัวแล้ว สิบกิโลครึ่งครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทางใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้าโอ้โห ถ้าจะจบสามชั่วโมงนี้ไม่มี buffer เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราวิ่ง pace นี้ได้อีกนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็จะจบที่สามชั่วโมงพอดีตามระยะที่ตั้งใจไว้ เดี๋ยวดูครับว่าเราจะสามารถคุม pace ได้อีกครึ่งทางไหมไปไปเลย
แอ
กองเชียร์ม่วนมาก ม่วนมากครับกองเชียร์ สนุกสนาน กองเชียร์กองเชียร์ม่วนไหลม่วนไหล ตอนนี้วิ่งมาครบสิบห้ากิโลแล้วครับ
สิบห้า
ใช้เวลาไป สองชั่วโมงเจ็ดนาทีครับ
เออ
เพราะนั้นเราจะเหลืออีกกี่กิโล
สิบห้าหกอ่ะ
หกกิโล ใช่ไหมใช่ใช่
อืมหกกิโล
หกกิโลกับเวลา ห้าสิบนาที
อืม
ก็จบได้ภายในเวลาสามชั่วโมงแน่นอนนะครับ
อืม
เอตอนนี้เช้าแล้ว ตอนนี้เราวิ่งเลียบแม่น้ำโขงนะครับนู่นเลยแม่น้ำโขง ถ้าอยากกลับบ้าน ก็ลงแม่น้ำโขงว่ายน้ำข้ามไปเลยนะ ตอนขามาเรามองไม่เห็นนะครับ เพราะมันมืดอยู่ ตอนนี้สว่างแล้ว สวยครับสวยทางวิ่งสวยเลย อ่า ทางวิ่งโล่งๆแบบนี้เลยครับ รับน้ำครับรับน้ำ ตังโมตังโม แล้วเราก็ผ่านโรงแรมอมรีเวียงจันทร์อีกรอบนึงครับ ตรงนี้ก็สิบเจ็ดกิโลแล้วยังไหวอยู่ไหม ไหวเปล่า โอเคเราเหลืออีกสี่กิโลครับ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้ว ตอนนี้เราวิ่งย้อนกลับมาที่ประตูชัยครับ ตอนเริ่มวิ่ง จะเป็นตอนกลางคืน มองไม่เห็น ตอนนี้กลับมาตอนเช้าแล้วสวยงามครับประตูชัย อีกกี่กิโล เท่าไหร่แล้ว สิบเก้ากิโลครึ่ง
ตอนนี้สิบเก้ากิโลครึ่ง
เหลืออีกกิโลครึ่ง มีเวลาอีกสิบห้านาทีกิโลครึ่งทันไหม โอเคไปต่อยี่สิบกิโล
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบกิโลครับ ใช้เวลาไป สองชั่วโมงสี่สิบเก้าครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีเพราะฉะนั้นวันนี้เราจบภายในสามชั่วโมงแน่นอนแต่ว่าระยะทางข้างหน้ามันจะมีเนินหน่อยๆนะแต่ไงก็เดินก็จบอีกสิบนาทีไปไปไปจบ ไปจบฮาล์ฟมาราธอนที่สามชั่วโมงไงครับ อีกห้าร้อยเมตรสุดท้ายครับ จะเห็นว่าหน้าหน้าสุดเลยลิบๆนู้นเลยนะ ก็คือวัด ธาตุหลวงนะครับที่เป็นเส้นชัยละ จะมีเนินอีกหนึ่งลูก ตอนนี้ สองชั่วโมงห้าสิบสาม กับห้าร้อยเมตร จบแน่นอนครับก่อนสามชั่วโมงใช่ไหม จบว่าสามชั่วโมง ทันนะ
ไม่น่าจะทัน
เอ้ยห้าร้อยเมตร สามนาทีทันอยู่แล้วไปไป ขอเดิน สักนิด อีกประมาณสามร้อยเมตรก็เส้นชัยเป็นเนินครับเป็นเนิน ดันเนินไม่ไหว โอ้ยหัวใจจะวายอีกสามร้อยเมตรถึงแล้วไปไปอีกนิดเดียว
ต้องการใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
บ่ได้ก็คือ
จบแล้ว
อี เอฟจี
ฮาล์ฟมาราธอนครับจบที่สองชั่วโมงห้าสิบเก้า
ลาวนั่นเองเนาะที่ว่าเนรมิตให้งานนี้ขึ้นมาได้ และขาดบ่ได้เลยหากขาดสปอนเซอร์ต่างๆบ่ว่าจะเป็น
ก็ตามเป้าหมายสามชั่วโมงครับ ก็วิ่งเรื่อยๆสนุกสนานดีครับ โอเค
น้ำดื่มตาหัวเสือบริษัทเบียร์ลาวโตโยต้าลาว
รับ อ่ารับอะไรรับเหรียญมาแล้วเดี๋ยวไปเดินดูอาหารครับเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมแล้วไปสำเร็จสำเร็จ
หวยอินซี พาสเทล ซีที
สามชั่วโมง
ไม้สวรรค์
สรุปว่าเราไม่ได้กินข้าวที่งานครับ คนเยอะก็เลยกลับไปกินข้าวที่โรงแรมครับ และนี่คือมื้อเช้าหลังวิ่งของพวกเราครับ วิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล กินเหมือนวิ่ง ultra เลยนะ
กลับไปกินที่โรงแรม
อร่อยไหม
ฮะยังไม่ได้ชิมเลยอร่อยปะ
กินเหมือนวิ่ง ultra เลยวิ่ง half เองนะ
ที่นี่เขาเน้นผักกันไม่เน้นเนื้อ
โอเคครับ วิ่งจบแล้ว Vientiane International Half Marathon นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสนามครับที่เรารู้สึกว่าโอเคเลยนะ บริหารจัดการดีครับ เรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยผมว่าโอเคเลย จริงๆเนี่ยเรามารับ bib กันตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหมครับ วันเสาร์เนี่ยการรับ bib เนี่ยใช้เวลาประมาณไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ก็เอา คิว อาร์ code ที่เราสมัครเอาไว้นะครับ มาโชว์ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ ใช้เวลาในการหา bib ไปเช็ค bib แป๊บเดียวจบเลยนะครับ งานนี้คนไทยมาวิ่งเยอะมากครับ ในสนามเราเจอคนไทยเยอะมากๆ อินฟลูเอนเซอร์นักวิ่งคนไทยอย่างคุณตรังก็ไปนะ ก็เจอกันในสนามด้วยนะครับ รับ bib เสร็จแล้ววันวิ่งอะครับเขาเริ่มวิ่งปล่อยตัวตีสามครึ่งใช่ไหมครับ เราก็รีบตื่นกันเหมือนในคลิปนี้แหละครับ ไปถึงก็เกือบตีสี่แล้วนะครับ ก็ไปยืนรอสักแป๊บหนึ่ง งานนี้มีนักวิ่งประมาณ ห้าพัน คนนะครับ ห้าพัน คนเนี่ย half marathon อยู่ประมาณสักพันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ระยะอื่นๆ ระยะ สิบ กิโล ห้า กิโลเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สาม สามพัน สี่พัน ประมาณนี้ครับ ก็ เราวิ่งของเราระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ปล่อยตัวตีสี่ครึ่ง late ไปนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ ทางวิ่งง่ายครับ วิ่งจากวัด ธาตุหลวงนะครับก็ตรงไปเลยผ่าน ประตูชัยนะครับ แล้วก็วิ่งเลาะไปจนถึง แม่น้ำโขง ช่วงแรกที่เราผ่านแม่น้ำโขงเนี่ยมันยังมืดอยู่นะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่พอตอนที่วิ่งกลับมาเนี่ยก็วิ่งเลียบแม่น้ำโขงมาบรรยากาศดีเลยนะครับ ก็เป็นการปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราทำให้เราวิ่งได้ง่ายมาก นักวิ่งก็วิ่งกันหลวมๆไปเรื่อยๆครับ การบริหารจัดการดีมาก ทุกๆสองกิโลเป๊ะเลยครับ มีน้ำแล้วเป็นเกลือแร่ทุกๆสองกิโลเลยนะ งานบ้านเราก็ยังมีเกลือแร่บางโต๊ะ อันนี้ทุกโต๊ะมีน้ำเกลือแร่หมดเลย ทุกสองกิโลนะครับ ก็ดูแลจัดการบริหารจัดการดีมากนะครับ เราโอเคมากๆเลย ถนนเป็นทางเรียบๆนะครับ มีเนินบ้างนิดหน่อย วิ่งสนุกครับ กองเชียร์ เออ เขา เขาก็ใช้คำว่าอะไรดี เขาก็ร่วมมือกันดีนะ เราก็จะเห็นกองเชียร์ทำให้นึกถึงบุรีรัมย์เลยครับ ออกมาม่วนกัน ออกมาเต้นกัน ออกมาสนุกกันกับนักวิ่งนะครับ ก็มีเป็นช่วงๆเป็นระยะๆไปนะครับ วิ่งกันมาเรื่อยๆ มีทีม pacer ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ งานวิ่งนี้คนไทยเยอะ คนไทยมีเป็น pacer ด้วยนะนะครับ ก็วิ่งกันมาจนเข้าเส้นชัยครับ ก็เข้าเส้นชัยก็รับเหรียญอะไรกันไป อย่างที่บอกนะครับ ก็จบตรงนั้น คราวนี้เราไม่ได้ไปรับข้าวครับ <coughs> อาหารเนี่ยเขาไม่ได้ให้คูปองนะ แต่ว่าก็จะเป็นจุดนะครับ ก็เราก็ไปต่อคิวเพื่อจะรับอาหารกันนะครับ อาหารเท่าที่เห็นก็โอเคเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปต่อคิวรับอาหารครับ เราขี้เกียจต่ออยากกลับมานอนนะครับ ก็เลยกลับมากินข้าวที่โรงแรม ก็เหมือนกันในคลิปที่เราถ่ายให้ดูนะครับ สรุปแล้วจริงๆเนี่ยงานนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรก แต่ว่าอันเนี้ยครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดนะครับ ที่เขาจัดที่นี่กันนะครับ ผมว่าโอเคเลย เยี่ยมนะครับ คนไทยนักวิ่งคนไทยที่ยังไม่เคยมาวิ่งที่ Vientiane International Half Marathon นะครับ แนะนำให้มา แนะนำเลยจริงๆ ให้มานะครับ งานวิ่งดี การบริหารจัดการดี ทางวิ่งนะครับดีนะครับ เรื่องของน้ำ เรื่องอาหารดี ครบถ้วน ใครยังไม่เคยมา แนะนำให้มานะครับ ที่สำคัญ นักวิ่งสวยๆ เยอะแยะ ผมพูดดังไม่ได้
อะไรกันอ้วน
อ่ะโอ้โห
โอ้ได้ยินนะ
พูดดังไม่ได้มาเลยเห็นไหม
อืม
สวยปะล่ะนักวิ่งสวยปะล่ะอ่าบอกบอกหน่อยอ่าบอกบอกก้มหน้ามาบอกเลย
อืมสวยสิคะเนี่ยสวย สวยค่ะ
นักวิ่งสวยคนนี้ก็สวยครับ
ใช่เราไม่สวยดูสิเดี๋ยวฟาดโดน
<laughs> เออก็ก็แนะนำครับใครยังไม่เคยมาก็มานะครับ นักวิ่งสวยจริงนะบอกนะมาใครไม่ใครไม่เคยมามาได้เลย เจอกันใหม่ปีหน้ามาอีกแน่นอน Vientiane International Half Marathon เจอกันใหม่ปีหน้าครับ สวัสดีครับ